นี่แหละ คู่แข่งเจมส์จิ เดี๋ยวเซ็นชื่อไว้ก่อน ไม่ได้ ไม่ได้ เห็นไหมล่ะ
นิ่งๆนะลูกนิ่งๆนะพี่ช้างโฟกัสอยู่นะ จอร์จ สักครู่นะครับขอโฟกัสนิดนึงนะครับ ไปนะครับเชฟ
นี่นะ
ครับผม5 4 3 2
เฮงเฮงเฮง รวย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  เฮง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  รวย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  ผมไม่ใช่ของกูนะเว้ยใครมาแย่งอะกูจะด่าให้เบื่อจริงๆเลยอีพวกชอบแย่ง
เป็นคัดพิเศษ
สงสัยตั้งแต่มาแม็กแล้วก็ไม่เห็นไม่เด็กอยู่แถวนี้ก็มี
เซอร์ไพรส์ เดี๋ยวจะมีฉลองนะ